สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งโครงการโคกหนองนาต่อเลยเนาะค่ะ ก็ต่อจากสองคลิปที่แล้วละ เฮากะทยอยอัปเดตให้เบิ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้นะ เฮาน่ะได้คลองใส้ไก่ไปหลายเมตรแล้วนะ เป็น 100 เมตรแล้วล่ะ ถ้ารวมๆ กันน่ะ แล้วกะสระน้ำนะ เฮากะแล้วแล้วสองสระเนาะ มื้อนี้กะพามาเบิ่งอีกมื้อหนึ่งเนาะ สำหรับโครงการเฮ็ดโคกหนองนาของเฮาอยู่บนเนื้อที่ 20 ไร่ที่เฮาบอกนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดโคกหนองนาหว่างนี้นี่ เฮาเฮ็ดอยู่ประมาณ 15 ไร่เนาะค่ะเนาะ ที่เหลือเฮากะเอาไว้เฮ็ดนากินเนาะ นี่นะ สำหรับมื้อนี้นี่ เฮาเอาดินน่ะ ที่เอาออกจากสระนั่นล่ะ เอาไปถมที่ที่เฮาต้องการเนาะ หม่องใดเฮาสิเฮ็ดเถียงนา หม่องใดเฮาสิเฮ็ดที่พักผ่อน ที่นอนเว็นนั่นล่ะ เฮาก็เอาไปถมไว้ก่อนเนาะ ก่อนที่เฮาสิเฮ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะ นี่นะ เพิ่นก็เอามาถมให้นะ เฮาให้เพิ่นเอามาถมหม่องนี้ให้เนาะ หม่องนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นเถียงนาอีกเนาะค่ะ เอาไว้เป็นที่พักผ่อนเนาะ สำหรับทางที่เฮาย่างอยู่น่ะ เป็นทางเส้นใหม่เนาะ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาน่ะ เป็นทางที่อยู่ในพื้นที่ของเฮาเองนี่ล่ะ เฮาเฮ็ดใช้ส่วนโตเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมันกะกว้างอยู่พอสมควรเนาะ การย่างมันกะเฮ็ดให้เฮาเสียเวลาเติบหนึ่งอยู่เนาะ นี่นะ พอเฮามาถึงนี่แล้วเนี่ย เฮากะสิพาไปถนนเส้นนี้เนาะ ถนนเส้นนี้นี่สิออกไปทางถนนดำนั่นล่ะ นี่เนาะ สำหรับโครงการโคกหนองนาของเฮาเนาะ 15 ไร่เนาะค่ะ ที่เฮาเฮ็ดน่ะ เหลืออยู่เฮ็ดนาอีกอยู่ประมาณ 5 ไร่ถึง 7 ไร่นั่นล่ะ 20 กว่าไร่น่ะ รวมๆ แล้วก็ 20 กว่าไร่เนาะ นี่นะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างออกไปเส้นนี้ก่อนเนาะ มื้อนี้นะ เฮาเฮ็ดคลองใส้ไก่แล้ว แล้วกะถมดินตามที่เฮาต้องการเนาะ นู้นนะ เฮาเอาดินไปถมให้กับเถียงนาของเฮาอันนั้นเนาะ ก็สิเป็นบ้านหลังหนึ่งนั่นล่ะ มันบ่แม่นแค่เถียงนาเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างออกไปหน้าถนนเส้นนี้ก่อนเนาะ ซ้ายมือของเฮานี่คลองใส้ไก่แล้วแล้วนะ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งเนาะ เฮาสิพามาเบิ่ง แต่ว่าเฮากะสิพาย่างออกไปถนนเส้นนี้ก่อนเนาะ สำหรับถนนเส้นนี้นี่เฮาตัดขึ้นมาใหม่เนาะ มันกะสิมาจบกันกับถนนดำนี่ล่ะ เป็นถนนที่ใช้ในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ กะสิมาบรรจบกับถนนเส้นนี้ล่ะ เฮาตัดขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ เฮาตัดขึ้นมาใหม่ ถนนเส้นนี้เนี่ย เฮาเฮ็ดผ่ากลางที่เฮามาเลยเนาะ สำหรับแนวถนนดำน่ะ เฮาสิเฮ็ดเป็นคลองใส้ไก่ให้เบิดเลยเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาน่ะยังเฮ็ดมาบ่ทันถึงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างไปเบิ่งไอ้หม่องเถียงนาน่ะเนาะ หม่องบ้านหลังหนึ่งนั่นละ ที่บ้านหลังหนึ่งนั่นละ เฮาก็ถมแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใช้รถเหยียบแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องที่ว่าเฮ็ดคลองใส้ไก่ขึ้นมาแล้วแล้วเนาะ มันก็สิเหลืออยู่ เฮาเฮ็ดสระอีกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ เฮาย่างมาถึงถนนเส้นนี้แล้วนะ นี่นะ ฝั่งขวามือของเฮานี่ เฮาสิเฮ็ดโคกหนองนาให้เบิดนะเนี่ย แถวๆ นี้ล่ะ แต่ว่าเฮายังเฮ็ดมาบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดข้างในก่อนเนาะ ข้างนอกนะ เฮาเฮ็ดทีหลังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเข้ามาเบิ่งหว่างนี้นะ หว่างนี้นี่เฮาสิเฮ็ดสระอีกลูกหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วนี่เฮาก็สิเฮ็ดคลองใส้ไก่นะ ให้มันถึงกันเลยนะ สองสระสามสระนะ เฮ็ดคลองใส้ไก่ให้มันถึงกันเลยเนาะค่ะ นี่ พอเฮามาถึงจุดนี้แล้วนะ ซ้ายมือขวามือก็เป็นที่ของเฮาเนาะค่ะ นี่ล่ะ เฮาก็เฮ็ดถนนมานี่เนาะ เฮ็ดถนนมานี่นะ นี่ สำหรับไอ้บ้านหลังนี้นะ เฮาก็เอาดินมาใส่เนาะค่ะ เอาดินจากที่เฮาจกสระนั่นล่ะ เฮาเอาดินมาใส่เนาะ เฮาต้องการใส่หว่างใดนี่ เฮาเอาดินใส่ไว้ก่อนเลยเนาะ ก่อนที่เฮาสิเฮ็ดอย่างอื่นเนาะ เฮ็ดถนนแล้วก็เอาดินน่ะ มาใส่หม่องที่เฮาต้องการสิใส่น่ะเนาะ ตอนที่เฮาจกสระน่ะ นี่ เฮาเอามาใส่ไว้แล้วเนาะนี่ ใส่ด้านข้างด้านหลังตามที่เฮาสิเอานั่นล่ะ พอแต่เฮาใส่แล้วเฮาก็ให้เพิ่นเหยียบให้เลยเนาะค่ะ นี่นะ เฮาเอามาใส่แล้วเรียบร้อย คือดินที่เฮาจกสระออกมานี่ เฮาบ่ได้ขายไปทางอื่นเด้อค่ะ เฮาน่ะ เอาดินของเฮามาถมของเฮาเองเนาะค่ะ พอแต่ใส่แล้วเพิ่นก็เหยียบให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่นะ อันนี้คือเหยียบแล้วเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังบ่ทันได้เสร็จอยู่แค่นี้นะ มันก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปอีก ตามกาลเวลาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ค่อยๆ เฮ็ดเอาเนาะ เฮามาเริ่มต้นใหม่ที่สระนี่เนาะ สระที่เฮาขุดนั่นล่ะ แล้วทีนี้เฮาก็ขุดเป็นคลองใส้ไก่ออกไปได้ยาวเติบแล้วเนาะค่ะ ก็คือเกือบถึงสระลูกที่สองนั่นล่ะ เฮาขุดเป็นคลองใส้ไก่ออกไปเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะ นี่ สระนี่เฮาแล้วแล้วนะ สำหรับสระลูกนี้น่ะ กะลูกบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ลูกบ่ใหญ่หลายเนาะ สำหรับสระลูกนี้ของเฮาน่ะ ก็คือเฮาเฮ็ดทุกอย่างตามงบเนาะ เฮาสิเอาใหญ่กว่านี้ เฮาก็ยังบ่ทันมีงบเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเฮาก็เอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหลายลูกไง สระนะ เฮาสิเฮ็ดอยู่ประมาณสามลูกเนาะ แล้วเฮาก็สิเฮ็ดคลองใส้ไก่ให้มันถึงกันเนาะ นี่ คลองใส้ไก่เฮาเฮ็ดแล้วนะ เนี่ย เฮาเริ่มเฮ็ดคลองใส้ไก่ออกไปแล้วเนาะค่ะ นั่นนะ ตามแมคโครนั่นล่ะ เพิ่นเฮ็ดคลองใส้ไก่ให้เฮาอยู่เนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดตามแนวริมชายแดนของเฮานั่นล่ะ ตัวนี้ก็สำหรับตัวแย้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดยังบ่เคยเห็นตัวแย้นะ ถ่ายตัวแย้มาให้เบิ่งนำเนาะ คลองใส้ไก่เนาะค่ะ นี่เฮาเฮ็ดเป็นคลองใส้ไก่นะ เฮาก็สิเฮ็ดยิงยาวไปตามแนวที่ของเฮานั่นล่ะ แล้วก็สิไปเฮ็ดสระอีกลูกหนึ่ง อยู่แถวๆ ไอ้หลังคาสีน้ำเงินน่ะเนาะ เฮ็ดสระลูกนั่นน่ะ เฮาสิเฮ็ดคลองใส้ไก่ไปถึงกันเลยเนาะ มื้อนี้น่ะ สระอีกลูกหนึ่งของเฮาก็แล้วแล้วนะ คลองใส้ไก่อีกเส้นหนึ่งของเฮาก็แล้วแล้ว เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะ เฮามาเริ่มต้นที่จุดนี้ใหม่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮามาเริ่มต้นที่ถนนเส้นนี้ใหม่นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคลองใส้ไก่เส้นข้างในเนาะค่ะเนาะ เส้นรอบนอกเฮาบ่ทันได้เฮ็ดนะเนี่ย เส้นติดถนนดำเฮาบ่ทันได้เฮ็ด เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเส้นข้างในเนาะ นี่นะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่ฝั่งนี่นะแล้วแล้วเนาะค่ะ นี่นะ ฝั่งขวามือของเฮาเนาะ แล้วแล้ว ซ้ายมือยังบ่ทันได้เฮ็ดเด้อค่ะ เฮาเฮ็ดฝั่งขวามือก่อนเนาะ อันนี้คลองใส้ไก่ที่อยู่ตรงกลางนะ อยู่ตรงกลางน่ะ ก็สิเป็นซิกแซกแบบนี้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นเหลี่ยมเป็นหยังไปเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเด้อ ด้วยพื้นที่นะ มันกะใหญ่พอประมาณเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง กะเวลาถ่ายคลิปกะบ่ฮู้ว่าสิเริ่มต้นที่จุดใดก่อนเนาะค่ะเนาะ กะคือเหมือนกับตัดไปตัดมานั่นนะ แต่ว่าเฮากะพยายามอธิบายให้เข้าใจอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่สำหรับคลองใส้ไก่อันนี้ของเฮานะ มันสิเป็นแบบเหลี่ยมๆ เป็นแบบอิหยังไปจั่งซี้นะ ก็คือแล้วแต่สิออกแบบเนาะค่ะ แล้วแต่สิออกแบบเอาเนาะ อันนี้นะเป็นของอ้ายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเนาะ เป็นที่ของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเอารูปแบบนี้เนาะ ตามที่เพิ่นมักนั่นล่ะ นี่นะ คลองใส้ไก่เส้นนี้นะ ก็ถือว่าแล้วแล้ว อันนี้คือเส้นในนะ เส้นในอยู่ตรงกลางระหว่างที่เนาะค่ะเนาะ นี่คลองไส้ไก่อันนี้แล้วแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดให้มันถึงสระเนาะ สระเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเด้ สระลูกนี่น่ะมันเป็นรูปตัวเอสเนาะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดให้มันถึงกันเนาะเนี่ย สำหรับคลองไส้ไก่อันนี้น่ะ กับสระเนี่ยนะ สระที่แนมเห็นอยู่นี่ เพิ่นสิเฮ็ดให้มันถึงกันนั่นล่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะนี่ ซึ่งเพิ่นก็เอาแมคโครน่ะ ไปเฮ็ดแนวริมทางพุ้นให้ก่อนเนาะ สำหรับหม่องนี้เพิ่นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเฮ็ดต่อน่ะนะ ความหมายของเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดต่อเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาเริ่มต้นที่ถนนใหม่เนาะค่ะ นี่ถนนเส้นที่เฮาใช้ผ่ากลางนี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งอีกคลองไส้ไก่ที่เฮาเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ สำหรับไอ้แนวที่อยู่ริมตะเข็บริมชายแดนของเฮานั่นล่ะ นู่นน่ะที่เห็นอยู่นั่นนะ อันนั้นน่ะเป็นคลองไส้ไก่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนะ เหลือแต่สระนั่นล่ะ สระทางพู้นน่ะเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ แล้วก็เหลืออีกสระลูกหนึ่งที่อยู่ฝั่งทางนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับถนนผ่ากลางของเฮาเส้นนี้เนี่ย เฮาสิเฮ็ดไอ้ตรงไปเลยนะ เฮาสิเอาคอกงัวออกเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะ เฮาบ่ทันได้เอาออกเนาะ เฮาสิเอาออกปีหน้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้นี่ยังบ่ทันได้เอาออกเนาะ แต่ว่าเฮาสิเอาออกแล้วเฮาก็สิเฮ็ดถนนให้มันถึงกันเลยเนาะค่ะ พาย่างอ้อมคอกงัวเนาะค่ะ นี่ล่ะแนวถนนของเฮานี่ เฮาต้องเอาคอกวัวออกเนาะ มันก็สิมาบรรจบกันอยู่นี่ สำหรับแนวถนนนะ นี่เฮาก็มาถึงบ้านหลังนี้แล้วเนาะค่ะ นี่นะ อันนี้ก็เป็นแนวถนนเนาะค่ะ แล้วก็ตรงไปพุ้นน่ะก็เป็นที่เฮาสิเฮ็ดนานั่นล่ะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดถนนไปให้ถึงที่ที่เฮาสิเฮ็ดนาพุ้นเนาะ สำหรับที่ข้างบนน่ะ ที่เฮาสิเฮ็ดนาน่ะ โดยประมาณก็ 7 ไร่เนาะ เฮาบ่เฮ็ดหยังเนาะ เฮาบ่เฮ็ดหยัง เฮาสิเอาไว้เฮ็ดนากินเนาะค่ะ นี่นะ เฮามาถึงจุดนี้แล้วน่ะ แถวนี้เฮาก็เริ่มใส่ท่อใส่หยังแล้วเนาะ นี่นะ เริ่มขุดท่อ เริ่มใส่ท่อแล้วเนาะ แถวนี้เฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลง เฮาก็ต้องปรับปรุงเนาะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดถนนมาเนาะ เฮ็ดถนนมาให้มันบรรจบกับเส้นนี้ล่ะเนี่ย ที่เห็นอยู่เนี่ย แปลงนี้เฮาก็สิเอาไว้เฮ็ดนาเนาะค่ะ นี่นะ 7 ไร่นะ อยู่นี่ ทำนากินเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งคลองไส้ไก่ที่ติดแนวชายแดนเนาะค่ะเนาะ นี่นะ หม่องนี้นะ เฮาสิเฮ็ดสระอีกลูกหนึ่งนะ หม่องที่ว่าเฮาจกดินไว้จักหน่อยหนึ่งนี่ล่ะ อันนี้คือสระลูกที่ 3 นะ ลูกที่ 1 ลูกที่ 2 นะเสร็จไปแล้วเนาะ นี่ลูกที่ 3 นี่เฮาสิจกอยู่นี่ล่ะ เฮาสิจกสระอยู่นี่ล่ะ แล้วเฮาก็สิเฮ็ดคลองใส้ไก่ให้มันถึงกันเนาะค่ะเนาะ สระนะเฮาเฮ็ดแล้วสองลูกนะ มื้อนี้นะ ก็คือลูกแรกเลยนั่นล่ะ ลูกใหญ่ๆ แน่นั่นเนาะ ลูกที่ 2 ก็เป็นลูกตัวเอสเนาะ ที่เฮาพาไปเบิ่งอยู่ในคลองใส้ไก่ที่มีแนวซิกแซกนั่นล่ะ อันนี้ลูกที่ 3 นี่เฮาสิเฮ็ดนี่ เฮายังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ พอแต่เฮาเฮ็ดสระลูกที่ 3 แล้ว เฮาสิเอาคลองใส้ไก่นี่มาให้มันถึงกันเลยเนาะ นี่นะ อันนี้คลองใส้ไก่เนาะค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างเบิ่งตามแนวคลองใส้ไก่ของเฮาเนาะ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมานี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะ สำหรับถนนหนทางนี่ก็ขรุขระแน่เนาะ เพราะว่าเฮาย่างตามดินที่ว่าเอาขึ้นมาใหม่ๆ เนาะ มันสิย่างยากแน่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่นะ เฮาพาย่างเบิ่งเนาะค่ะ คลองใส้ไก่ของเฮาเนาะ เฮาเฮ็ดตามแนวริมชายแดนของเฮาเลยเนาะ ที่ของเฮาก็คือนี่ล่ะ หม่องเสาปูนสีขาวๆ นี่ล่ะ เฮาก็ฝังไว้ ฝังไว้อยู่เนาะ ตามพื้นที่ของเฮาเนาะค่ะ นี่นะ คลองใส้ไก่ของเฮา ซึ่งสระสองลูกนี่กะคลองใส้ไก่น่ะสิเจาะทะลุถึงกันเลยเนาะค่ะ อันนี้เฮาก็พาย่างเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมื้อนี้นะเฮาเฮ็ดมาได้ส่ำนี้แล้วเนาะ เฮาก็เลยมาอัปเดตบอกทุกๆ คนเนาะค่ะ ว่าเฮาได้สระสองลูกแล้วนะ แล้วก็ได้คลองใส้ไก่แล้วเนาะ นี่นะ พอมาถึงจุดนี้ละ เฮาก็สิเห็นนู่นนะ ถนนเส้นนั้นน่ะ ที่เฮาย่างมานั่นล่ะ เป็นถนนผ่ากลางที่เฮาเนาะ นี่นะ คลองใส้ไก่ของเฮาฝั่งนี้ยังบ่แล้วเนาะ เหลือสระเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างต่อเนาะค่ะเนาะ พาย่างจนไปฮอดสระลูกนั่นล่ะ ลูกที่แล้วแล้วนั่นเนาะ ไปกันเลยเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วนะ สำหรับฝั่งข้างหลังนี่เนาะ ฝั่งข้างหลังที่เฮาน่ะก็เหลืออยู่สระลูกหนึ่งน่ะ ก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะ ก็สิเหลืออยู่แดนหน้าเนาะ แดนติดทางดำน่ะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดล่ะ ออกจากนี้ไปอีกจักมื้อสองมื้อน่ะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็คือตอนนี้นะ แมคโครน่ะ เพิ่นยืมไปก่อนเนาะ สำหรับเจ้าของแมคโครนะ เพิ่นก็ไปรับเหมาทางอื่น เสร็จแล้วน่ะ คือทางอื่นน่ะงานมันน้อย เพิ่นว่าเนาะ งานมันน้อย เพิ่นก็เลยมายืมแมคโครไปก่อนจักมื้อหนึ่งจั่งซี้นะ เดี๋ยวเพิ่นเอามาคืน เพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดให้ต่อจั่งซี้นะ เพิ่นรับเหมาทางอื่นไว้อยู่เนาะ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วก็โยะๆ งานไว้ก่อนน่ะนะ แล้วก็ไปรับเหมาทางอื่น ไปเฮ็ดให้ทางอื่นก่อนน่ะนะ เดี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดต่อให้เนาะค่ะ นี่นะ พอเฮาย่างมาถึงจุดนี้แล้ว เฮาก็เห็นสระลูกนี้แล้วเนาะค่ะ นี่นะ นี่ล่ะ เฮาก็เฮ็ดคลองใส้ไก่ยิงยาวตามที่ของเฮาเลยเนาะค่ะเนาะ ที่ของเฮายาวส่ำใด เฮาก็เฮ็ดไปยาวส่ำนั้นล่ะ สระลูกแรกของเฮาเนาะ ที่เฮาเฮ็ดแล้ว ลูกที่สองเฮาก็เฮ็ดแล้ว เป็นรูปตัวเอสนั่นล่ะ ที่พาไปเบิ่งเนาะ ลูกที่สามยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ ลูกที่สามเดี๋ยวเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็สิเฮ็ดคลองนี่ให้มันถึงกันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะ เฮาก็ได้มายาวไกลเติบแล้วเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ได้สระสองลูก ได้คลองใส้ไก่ไปเป็น 100 เมตรคือกันล่ะ ถ้ารวมๆ กันแล้วนะ รวมกับคลองใส้ไก่ที่เฮาพาย่างเบิ่งก่อนหน้านั้นนั่นเนาะ ก็ถือว่าได้มาหลายเติบเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะ ได้มาเยอะแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ยังเหลือแดนหน้าที่เฮาบอกแหละ แดนที่ว่าติดทางดำน่ะ เฮาสิไปเฮ็ดต่ออยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับหม่องนี้นะ ก็สิเป็นถนนทางไปนาเนาะค่ะเนาะ นู่นคลองใส้ไก่ของเฮานะ ยาวเลยแหละ มื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตในการเฮ็ดโคกหนองนาของเฮาเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดได้ส่ำที่เฮาพาเบิ่งนั่นล่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดต่อมื้อหลังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ลากันได้ตรงนี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ